แต่มันน่าจะปลาใหญ่แล้วล่ะ
เหยื่อเหยื่อญี่ปุ่นมาแดกเลยแต่
ไม้เดียวเอง
คุยแล้วคุยได้แล้วตัด อย่าให้หลุดนะหลุดคุยไม่ได้เลยนะ
เอออย่าหลุดนะเว้ย
หลุดทิ้งไม่ได้นะ
โอ้ยกดดันเนี่ยเหนียวเลยเนี่ย
กดดันอีกแล้วอ่ะ
กดดันเที่ยวเหนียวเลย
เหยื่อจากญี่ปุ่นเลยนะ
อย่ากดดันดิ
เอามาทางแตงมาใช้เหรอ
เออ
ใส่ก็รู้
<laughs>
ดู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 
เอ้า ทำไมไม่เข้า ได้อยู่ได้อยู่
ไอตัวเดิมที่เกี่ยวเมี่ยงมันมาด้วย